สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุรีมีแพง นายกสโมสรโรตารี่ลพบุรี ปีบริหาร 2565 ถึง 2566 นะคะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ดิฉันได้รับเกียรติ เป็นนายกสโมสรโรตารี่ลพบุรี และได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในสโมสร และต่างสโมสร รวมทั้งสโมสรในต่างประเทศ เป็นปีแห่งความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆ อันเป็นประโยชน์ให้กับคนในชุมชน สามารถทำโครงการต่างๆ ประสบผลสำเร็จไปด้วยดีนะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณอดีตนายกสโมสร คณะกรรมการบริหารสโมสร มวลวิทย์โรทาเรียน รวมทั้งโรตารี่แอนทุกท่านนะคะ ที่เสียสละแรงกายแรงใจ ช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อให้โครงการต่างๆ บรรลุตามเป้าหมายไปด้วยดี ในโอกาสสถาปนาคณะกรรมการบริหารชุดใหม่นี้ โดยนายกปิรติเกิดผู้ และคณะกรรมการบริหารทุกท่าน ดิฉันขอแสดงความยินดี และเป็นกำลังสนับสนุนให้กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อให้โครงการต่างๆ บรรลุตามเป้าหมาย ตามแนวทางของโรตารี่ลพบุรีอย่างดียิ่ง สวัสดีค่ะ